พรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามครับค่ำคืนนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลครับเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ FC บอร์นมัธครับก่อนที่จะไปพูดถึงคู่นี้กันก็ต้องบอกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นค่ำคืนที่น่าผิดหวังซะเหลือเกินครับสำหรับฮัมมาบี้นะจบไปที่ผลสกอร์0-1ครับด้วยความพ่ายแพ้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหน้าช่องกันด้วยผิดว่ากันไปตามผิดครับวันนี้ขอทบต้นทบดอกกันหน่อยแล้วกันครับไปดูสภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลกันบ้างอย่างที่เรารู้กันครับในเกมกระชับมิตรอุ่นเครื่องลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มของพวกเขาเนี่ยไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่โดยเฉพาะนัดล่าสุดเนี่ยเสมอคริสตัลพาเลซมาที่2-2 แล้วก็ไปแพ้จุดโทษด้วยครับทำให้พลาดแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ไปนะสำหรับลิเวอร์พูลน่าผิดหวังเอามากๆโดยเฉพาะตัวหลักอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับผลงานของพวกเขาในเกมผลงานของเขาในเกมอุ่นเครื่องเนี่ย ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่พลาดจุดโทษ3เกมติดๆครับแต่ถ้าว่าวันนี้ตัวใหม่ๆก็อยู่กันครบอาจจะเป็นการเปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลอย่างเป็นทางการแบบสวยหรูก็ได้ไม่ว่าจะเป็นอูโกเอกิติเก้รวมไปถึงฟอเรียนเวียตฟิมปงและก็มิลอสเคอร์เคสวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงครับส่วนทั้งฝั่งของ FC บอร์นมัธอย่างที่เรารู้กันครับเกมรุกของพวกเขารถถังอยู่แล้วปีนี้เกมรับอาจจะเป็นรถไถก็ได้ทำเป็นเล่นไปนะเนื่องจากพวกเขาเนี่ยเสียผู้เล่นตัวหลักในแผง back four เนี่ยทั้ง4คนเลยแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์ตัวหลักเสียยันผู้รักษาประตูครับวันนี้ด้วยความที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นในบ้านครับสื่อต่างประเทศกระแสจากประเทศอังกฤษวันนี้ยกมาให้ลิเวอร์พูลดูดีกว่าที่2กิโลเลยวันนี้บังคับถึง3เมล็ดเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะผมและแฟนๆลิเวอร์พูลตัวยงเลยวันนี้ลิเวอร์พูลเองครับทำได้ก็จริงครับแต่วันนี้ก็มีโอกาสโดนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วรักพี่เสียดายน้องไม่อยากให้มองหน้าบอลครับมองเป็นกลางไว้ก่อนวันนี้มองบนๆไว้ปลอดภัยที่สุดครับรับประกัน4เมล็ดมีแน่นอนครับส่วนแนวทางเพิ่มเติมวันนี้ตัวเน้นตัววีชุดโครงการสวยๆผมจัดคัดสรรวางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยส่วนแอปแดงแอปฟ้าครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยละกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ